อันนี้ก็เป็นร้านขายปลาอีสานนะคะ ปลาแม่น้ำที่ตลาดคลองเตยสายกลางเหมือนเดิม รอบกลางวันนะคะ มาก็จะเจอพ่อค้านี่เลย นี่ สองคน อันนี้สามารถเลือกได้เลยนะ เลือกได้แล้วก็บริการทำให้ด้วยนะคะ ปลาสดๆ เลย โอ้ กบถอดเสื้อ อันนี้มีบริการทำให้ไหมคะ
มีครับ
ทำให้ ของลูกค้าอยู่ไหน
หนึ่ง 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 สี่อย่าง
มันมีบิลที่จดไว้อยู่ มีไหม
30 บาท
ที่ใหม่จดไว้อยู่ ปลาสร้อยไข่ ปาด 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 คืองามแท้วะ คือโพด คือโพดแท้วะ ปลานี่ 60 บาท เบิ่งแน่ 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 ไข่ๆ เลยเนี่ย
เอามาใส่ถุงนี่ มันไข่หั่น เอาเบิ่งหน้าแม่ค้าซื้อนี่จะงาม
เอาไปเฮ็ดหยังนี่ เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปปิ้งค่ะ
ปิ้งขายเนาะ
ค่ะ ปิ้งทาเกลือค่ะ
อู้ คักเถอะวะ
แต่ว่าไข่
มึงแน่ มึงแน่
โอ้ย ไม่รู้ ไม่รู้
อ่ะ อุ้งปุ้งอิงปิงอยู่
ไข่
นี่ อันนี้ไข่เด้อนี่เด้อนี่ ไอ้ลูกค้ามาจับว่ามันเน่า มันบ่ได้เน่าเด้อ ปลาสร้อยมันเป็นแนวนี้ ท้องมันไข่ ท้องมันจะเหลวๆ นี่ มันไข่มันนิ่ม ใช่ปะดา
เอา
อันนี้ไข่ๆ บ่อีกเนี่ย
น่ะ เอาแต่ไข่ โอ้ย มีแต่สะออนไข่
55 บาท สับนะครับ